สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้นะคะ ก็เอาบุญมาฝากทุกคนอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้พี่ไฮและทีมงานนะคะ ได้มีโอกาสที่มาบวงสรวงที่บึงโขงหลงเกาะดอนโพนะคะ ที่ปู่อือลือหรือว่าแม่ย่าแก้วกัลยา ที่ทุกคนรู้จักเป็นอย่างดีนะคะ วันนี้ก็นำทีมมาโดยพี่ไฮแล้วก็ลูกทีมอีกเยอะแยะมากมาย เราก็บวงสรวงให้กับพ่อปู่และแม่ย่าเอาพูดง่ายๆก็คือปู่นาคากับย่านาคีนะคะ คนที่เห็นคลิปนี้ ขอให้ได้รับบุญกับพี่ไฮทุกๆคน แล้วขอให้สุขภาพแข็งแรงทั้งร่างกายและจิตใจ ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะจ๊ะ และวันนี้ได้มีโอกาสได้จุดธูปด้วย เออ นี่ไงเห็นยัง เห็นยัง เห็นยัง ฉันก็เห็นแล้วนะคะ เห็นเป็นเลขอะไรช่วยบอกด้วย number 3 ตัวนี้ไม่ใช่ศูนย์แน่ๆ number 9 number 9 แล้วก็อะไรอะอีกตัวอะไรอะnumber 5 ใช่ใช่ใช่นี่ค่ะ ก็บวงสรวงหลายที่เลย เดี๋ยวจะเก็บภาพมาให้ดูแต่ละที่แต่ละที่นะคะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้ทำพิธีรับบุญร่วมกันสาธุสาธุนี่ก็จบพิธีแล้วนะคะ การจบพิธีนี้ก็คือเราก็เขาเรียกอะไรอ่ะเขาเรียกว่าโปรยข้าวตอกดอกไม้นะคะ ก็วันนี้พี่ไฮนำทีมมาก็เพื่อมาบวงสรวงไม่ได้บนบานศาลกล่าวนะคะ เพื่อมาถวายบุญให้กับปู่และย่า แล้วก็อนุโมทนาสาธุ ขอเลยและขอด้วยนะคะ ขอสิ่งที่เราอยากได้ ขอให้เราสมปรารถนาการขอพรอย่าไปขอเยอะเดี๋ยวเทพปวดหัว พูดง่าย ๆ เลยก็คือขอว่า ขอให้เรามีความสุข การมีความสุขนั้นมันมีความสุขทุกอย่าง สุขภาพแข็งแรง แล้วก็ขอให้เราประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างที่เราต้องการนะคะ ไม่ว่าจะเงิน งาน ความรัก หรือว่าสุขภาพมันรวมหมดแล้วนะคะ ถ้าขอเยอะขอแยะเนี่ยโอ้ยเจ้าปวดหัว งง เพราะว่าไม่ได้มาขอเราคนเดียวไหมขอกันโอ้โหวันนี้เนี่ยที่พี่ไฮมาเนี่ยนะคะที่ตรงนี้เกาะโพเนี่ยนะคะ ประมาณตั้งปรำพิธีประมาณ 6-7 ปรำพิธี และที่สำคัญดูดีๆ นี่ตอนนี้อยู่ด้านหลังของปู่อือลือ เอาแล้วเขามีที่ล้วง เอาแล้วตาดีได้ ตาร้ายได้ เอาแล้วเอาแล้ว มีที่ล้วงไหฉันก็เลยล้วงเห็นกันชัดไหมแทนแทนซูมมาใกล้ๆซูมมาใกล้ๆว้ายฉันไม่บอกหรอกว่าเลขอะไร เพราะฉันมองไม่เห็น อะไรอะอะไรอะอะไรอะโอเค number one กับ number six แน่เลยอะใช่ไหมทุกคนน่าจะใช่เนาะอันนี้เป็นอันว่าเสร็จพิธีแล้วเราก็เอา เขาเรียกว่าอะไรอะฮะบายศรีทั้งหมดนะคะจะมีบายศรีปู่มีบายศรีเบิกทรัพย์มีบายศรีปากชาม มีบายศรีเยอะแยะมากมายเราก็มาถวายให้ปู่ ที่หน้าองค์ปู่นะคะก็มีความสุขกันไปนะคะทุกคนค่ะ ดูตามภาพกันเลย ขี้เกียจภาคและแค่นี้นะอนุโมทนาสาธุค่ะทุกคนค่ะดูภาพกันไปพลางๆ
อันนี้ข้างๆต่อจากนี่ต่อจากนี่
อันนี้ขุมทรัพย์ ขุมทรัพย์
ได้
สังฆ
ต้องถวายใช่ไหม ต่อแบบนี้เลย ไปไหนอ่ะอ๋อมาถ่ายรูปก่อน
แล้วพี่ค่อยมายืนตรงนี้ก็ได้น้อง สองครั้ง
อันนี้
องค์ดำ
ได้
ดวงเศรษฐี ดวงมั่งดวงมีด้วยเถิด